เขาไม่มาเตะนี่แล้ว ไม่เล่นแล้ว มาเล่นกับทีม พี่แจ็คเขาก็ไปหยุดงานก็ไม่ว่าง
เขาก็ไม่ค่อยเอาแล้วแจ็คน่าจะไม่ค่อยไหว
เลขเดียวกันได้
จบแล้วเหรอพี่จบแล้วครับได้แชมป์
ต้องเป็นสีเหลืองนะ
วันนี้คนไม่เยอะเนี่ย
ใช่
โอ้มีมิดชิดดีมากเลยใส่แมสด้วย
เออไม่เคยถอดอ่ะ
เออเก่งมากเลย
ไม่ได้ถอดแมสขนาดไปเตะบอลไม่เห็นนะ ไม่อยากถอด
อะไร
เฮ้ยเอาไป
ขอข้างล่าง เอาตรงกลางได้ไหม
ไม่เอาไม่ได้บนอย่างเดียว ก็เป็นมะนาวต่างมุด